นี่คือคำแนะนำจากมหาเศรษฐีระดับโลก จงเลือกคบคน การเลือกคบคนสำคัญกับชีวิตขนาดไหน คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ บิล เกต มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก หรือใครต่อใครอีกหลายๆคน มีคุณสมบัติเฉพาะตัวเหมือนๆกัน และมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือ คนที่เขาคบ ไม่ว่าจะเป็นคนข้างกายเพื่อนหรือแม้กระทั่งทีมงานของพวกเขา แม้แต่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กยังพูดไว้ว่า ถ้าเขาจะให้คำแนะนำอะไรสักอย่างเพื่อความสำเร็จ นั่นคือจงเลือกคบคน เพราะว่าความคิดของเขาหรือแหล่งผลิตความคิดที่สำคัญที่สุด คือคนที่เราคบ เพราะถ้าเราฟังเสียงคนที่เราคบบ่อยๆ เราจะไปเป็นแบบนั้น มีเรื่องเล่าของคนขับรถลีกาซิง ที่เขาสามารถนำเงินเดือนจากการขับรถไปซื้อหุ้น หรือลงทุนตามลีกาซิง ที่ได้ฟังเวลาที่เขาพูดโทรศัพท์ในรถ เขาก็เอาไปซื้อตามจนกระทั่งมีกำไรเป็นหลักหลายล้านบาท เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกคบคนให้ดี เพราะคนเหล่านั้นจะเป็นแหล่งกำเนิดความคิดของเรา แล้วมันจะกลายเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา อยากสำเร็จจงเลือกคบคน